สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 16 นะครับผม สำหรับวันที่ 16 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 4 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม ก็มา 48 นะครับผม ในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ 64 ในรอบปกติ แล้วก็มา 41 นะครับผมในรอบปกตินะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินให้ 642 นะครับผมออก 462 ก็เข้าโต๊ดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม ก็จะมี 20 21 22 23 24 25 26 27 28 และก็ 29 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี 21 23 24 25 27 และก็ 28 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ 2 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 821 123 324 และก็ 927 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ